ตอนที่ 199 หัวการค้า 2 จิ้งจอกพันหน้าและราชามังแกรงต่างก็หันไปมามองกวนชางซิน แม้ว่าจิ้งจอกพันหน้าจะรู้สึกว่า10 ล้านเหรียญนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรเพราะพวกผู้บ่มเพาะสามารถจ่ายเงินนั้นได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องลองสอบถามความคิดเห็นของมนุษย์อย่างกวนชางซินก่อน เมื่อเห็นว่าสัตว์อสูรทั้งหมดมองมาที่เขากวนชางซินก็รู้สึกกดดันนิดๆเขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าราชาทั้งสามข้าคิดว่า10 ล้านเหรียญนั้นเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วอย่างน้อยข้าก็ยอมจ่ายเงินนั่นแม้แต่ข้าที่แก่แล้วก็ยังเต็มใจจะจ่ายแม้ว่าราคามันจะเพิ่มไปมากกว่านี้อีกสัก300,000แต่ข้าก็คิดว่าทุกคนก็คงเต็มใจจ่าย ความต้องการเข้าไปยังเขตมืดไม่ได้ด้วยไปกว่าการอยากเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงเลยกวนชางซินนั้นพอจะมองภาพออกว่าเมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไปทั้งอาณาจักรโจต้องเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่แน่ๆจากนั้นจำนวนผู้บ่มเพาะในเมืองทะเลทรายแห่งนี้ก็มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ดีเลยราชาอินทรีปีกฟ้าพูดด้วยรอยยิ้ม ค่าตั๋วอยู่ที่10 ล้านเหรียญ10 ล้านเหรียญนี้คือค่าตั๋วของทุกคนห้ามเพิ่มมันขึ้นอีก หากเก็บเงินคนละ10 ล้านเหรียญหากนับรวมจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นมานี้มันจะถือว่ามหาศาล ราชาอินทรีปีกฟ้ารู้ว่านี่เป็นรายรับระยะยาวถ้าเพิ่มราคาเป็น2 เท่า มันอาจจะมีหลายคนรับเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งอาจจะทำให้มีคนไม่พอใจและสุดท้ายรายได้ก็จะลดลงไป เนื่องจากทุกคนเห็นด้วยงั้นก็มาลงมือกันเลย จิ้งจอกพันหน้าเปิดปากพูดขึ้นมาทันที เจ้านกขนยุ่งเจ้ารู้จักสัตว์อสูรในเขตลึกไม่ใช่หรือไงเจ้าไปที่เขตลึกและบอกเขาถึงเรื่องแผนการของพวกเราการให้มนุษย์เข้าไปในเขตมืดจิ้งจอกพันหน้าคิดว่าสัตว์อสูรในเขตลึกคงไม่ยอม ราชาอินทรีปีกฟ้าเงียบไปสักพักแล้วพยักหน้าได้ เจ้าแมลงเจ้ารับหน้าที่ในการหาโรงงานหลังจากนี้เราจะผลิตตั๋วกันขึ้นมามีแค่ผู้ที่ถือตั๋วเท่านั้นที่จะไม่ถูกโจมตี ดังนั้นตั๋วจึงสำคัญเป็นอย่างมากจิ้งจอกพันหน้าให้ความสำคัญกับมันและคิดจริงจังในเรื่องนี้ ท่านกวนเจ้าน่าจะรู้เรื่องนี้มากกว่าพวกเรา ดังนั้นรบกวนไปกับเจ้าแมลงนี้และหารือเรื่องนี้กันต่อ ไม่ใช่ว่าแค่โรงงานหรือไงข้าหาเองได้น่าทำไมข้าต้องให้คนอื่นมาช่วยด้วย ราชามังแกรงบ่นออกมา หุบปากจิ้งจอกพันหน้ามองไปที่ราชามังกรแดง เจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเจ้ามังกรโง่เจ้าไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงด้วยซ้ำราชามังกรแดงไม่ยอมอ่อนข้อแต่เมื่อเห็นสีหน้าเย็นชาราวกับน้ำแข็งของจิ้งจอกพันหน้าเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ จิ้งจอกพันหน้าเลิกสนใจราชามังกรแดงและมองไปที่กวนชางซินก่อนจะพูดขึ้นอย่างจริงใจท่านกวนคงต้องรบกวนเจ้า ตอนนี้จิ้งจอกพันหน้าเหมือนกับแม่ค้าสาวจริงๆ การที่ราชาเชื่อใจข้าผู้นี้นับว่าเป็นเกียรติของข้าแล้วกวนชางซินไม่คิดว่าจิ้งจอกพันหน้าจะให้เขาทำหน้าที่สำคัญเช่นนี้เขาทั้งตื่นเต้นและยินดี สบายใจได้ข้าผู้นี้จะไม่ทำให้ความเชื่อใจของราชาต้องเสียเปล่ากวนชางซินเงียบไปสักพักแล้วพูดต่อ หากมีคนปลอมตั๋วขึ้นมาล่ะ คำพูดนี้ถือว่าส่งผลอย่างมาก ดวงตาของจิ้งจอกพันหน้าทอประกายเย็นชาขึ้นมาหากใครไม่กลัวตายก็ลองทำดู นางไม่อาจจะห้ามให้คนอื่นปลอมตั๋วได้เพราะเมืองทะเลทรายแห่งนี้เป็นที่ที่ห่างไกลโรงงานที่นี่ก็ยังเป็นโรงงานธรรมดามันไม่ได้มีระบบป้องกันการคัดลอกหากใครกล้าทำแบบนั้นขึ้นมาไม่ต้องเดาเลยว่ามันเท่ากับเป็นการตบหน้าเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามหากไม่ถูกพบคงไม่เป็นไรแต่ถ้าหากถูกพบเข้า ทั้งสามคือเจ้าแห่งเขตมืดแม้แต่ราชวงศ์ของอาณาจักรโจก็ไม่อาจที่จะรับมือไหว บอกเลยได้ว่าแค่ชื่อของทั้งสามก็คงไม่มีใครกล้าทำตั๋วปลอมขึ้นมา แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือค่าตั๋วนั้นไม่ได้แพงนัก กำไรแค่นี้คงไม่มีคนที่กล้าพอจะเสี่ยง มันไม่คุ้มค่า เราจัดการทุกอย่างแล้วเจ้าล่ะ ราชามังกรแดงมองไปที่จิ้งจอกพันหน้า จิ้งจอกพันหน้าพูดด้วยท่าทีเฉยเมยข้ารับหน้าที่บอกต่อเรื่องนี้และอธิบายกับมนุษย์ด้านนอกข้ายังรับผิดชอบในการขายตั๋วทำบันทึกการขายและบันทึกข้อมูลของคนที่ซื้อตั๋วไปถ้าเจ้ารู้สึกว่าตัวเองเหมาะกับงานนี้ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะเปลี่ยนงานกับเจ้า แค่ก็แบบนี้ก็ดีแล้ว ราชามังกรแดงพูดด้วยสีหน้าหม่นหมอง จิ้งจอกพันหน้าเม้มปากด้วยท่าทีไม่พอใจ นางมองไปรอบๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเฉยชามีปัญหาอะไรอีกหรือไม่ เหล่าสัตว์อสูรต่างก็ถามด้วยความสงสัยแล้วพวกเราล่ะ พวกเจ้ารึ จิ้งจอกพันหน้าพูดขึ้นอย่างใจเย็น พวกเจ้าต้องกลับไปที่เขตมืดเพื่อส่งต่อคำสั่งของข้าและราชาของพวกเจ้าบอกพวกขอบเขตว่าส่วนทั้งหมดห้ามโจมตีมนุษย์ที่มีตั๋วจำไว้ว่าเรื่องนี้สำคัญเป็นอย่างมากหากสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนฝ่าฝืนคำสั่งไม่ใช่แค่ว่าพวกมันจะต้องตายแต่พวกเจ้าเองก็จะได้รับการลงโทษไปด้วย